สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่องจูนลาย channel นะคะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีสามเมนูนะคะ มีแต่แบบเมนูแบบเผ็ดๆนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ถ้าเราไม่ใส่น้ำจิ้มนะคะ โอเค <laughs> อันนี้ก็เราราดน้ำจิ้มเรียบร้อยนะคะ ปลาหมึกนะคะอันนี้ เดี๋ยวชิมปลาหมึกให้ดูก่อนดีกว่า น่ากินมากเลย อืม เอาไหนดี เอาไข่ปลาหมึกก่อนแล้วกัน เราจะมาชิมน้ำจิ้มเขานะคะว่าอร่อยแค่ไหน อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมากสุดยอด เดี๋ยวเรามาแกะหอยแมงภู่นะ สามเมนูก็จะมีปลาหมึกแล้วก็หอยแมงภู่นะคะ แล้วก็ มาม่าไก่เผ็ดเกาหลีเหมือนเดิมนะจ๊ะที่เราเคยกินนะจ๊ะ อันนี้ขออนุญาตใช้มือหยิบนะคะ อืม อืม อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน วันนี้มีแต่อาหารแซ่บๆ <laughs> เผ็ดมากอะ วันนี้มีแต่อาหารแซ่บๆจริงๆอะบอกเลย มาเรามากินมาม่าดีกว่า มาม่าไก่เผ็ดเกาเกาหลี มาม่าไก่เผ็ดเกาหลีนะจ๊ะทุกคน ว้าย อืม มาชิมคำแรกนะจ๊ะ ไม่ได้กินนาน ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือไม่ได้กินอ่ะ เออบอกเลย บอกเลยทุกคลิปต้องมีมาม่าเกาหลีมาด้วย อืม อร่อยมาก วันนี้ วันนี้มาม่าแบบจะเป็นเส้นแบบไม่ ไม่ค่อยแบบว่ายังไงอะ ไม่ค่อยอืดเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยนิ่ม เพราะว่าลองกินแบบเส้นแบบ เอ่อ นิ่มๆ แข็งๆ นิดหน่อยนะคะ แบบไม่นิ่มมากอะ ไม่แบบ ไม่แบบ ไม่กินเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเละเลยอะไรเงี้ย แบบนี้ก็อร่อยนะเนี่ย อืม วันนี้มาทักทายแล้วนะคะ ก็จะกินให้สะใจไปเลย ให้คนดูแบบหิวไปเลยนะ อืม อันนี้เขาเรียกอะไรอะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าคนแม่ค้าเขาก็จะเรียกว่าคอ คอปลาหมึกอะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกถูกไหมเนี่ย แต่ว่ามันอร่อยนะ มันกรอบดีอะ อืม โอ้ เผ็ดมากวันนี้ วันนี้มีแต่อาหารเผ็ดๆแบบว่า แบบว่าเผ็ดแต่แซ่บบอกแค่เนี้ย มาม่าไปซื้อมากินตาม ตามได้นะ บอกเลยว่ารสนี้อร่อย เออ มีคอมเมนต์หนึ่งที่จูนถ่ายไปหรือเปล่า น่าจะเป็นมาม่าคลิปมาม่านี่แหละที่คนดูประมาณ ห้าพัน กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามีน้องถามหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีน้องหรือพี่นี่แหละ เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนมาคอมเมนต์อายุเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นหน้าเนาะ เขาก็มาถามว่าอันนี้เป็นมาม่ารสอะไรก็ เป็นมาม่ารสไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ ไปซื้อกินได้ อร่อยนะคะ อร่อย แต่ว่ารสอื่นจูนยังไม่เคยเอามาถ่ายคลิปให้ดูเลยอะเดี๋ยว รอก่อนนะ อันเผ็ดคูณสองนี่ไม่แน่ใจนะว่าจะได้เอามาไหม มันหายากอะเดี๋ยวนี้มันมีแต่รสเนี้ย ไก่เผ็ดเกาหลีอะมีแค่รสนี้รสเดียว หายาก เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะ มานั่งไลฟ์สดนะคะให้ดู แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ก็ดูคลิปกินแบบเป็นคลิปไปก่อนนะคะเดี๋ยวไลฟ์สด ไลฟ์สดค่อยว่ากันใหม่ เรามากินหอยแมงภู่ดีกว่า อันนี้หอยเราขอ อนุญาตนะคะใช้มือนะคะใช้มือหยิบ ใช้มือกินนะคะ อืม วันนี้มีแต่ของเผ็ดๆคาวๆเสียดายไม่มีของหวานเนาะ เนาะ โอ้อันนี้แกะยากมาก วันนี้อาหารแบบยั่วๆไปเลยจ้าวันนี้ อืม โอ้ยทุกคนเผ็ด <laughs> อืม เรายังมีอีกนะคะหอยแมงภู่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเราซื้อมาถุงใหญ่เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเอามาใส่จานนะคะ เราซื้อมาเยอะมาก นี่ถ้าคน เอฟ ซี คนดูอยู่ใกล้ๆนะจะเอาไปแจกกินเลย เราซื้อมาเยอะมากเลย มีผักนิดเดียวนะคะ เป็นใบอะไรไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ น่าจะโหระพาหรือไม่ก็นางรักหรือเปล่า นางรักกับแมงลักอันเดียวกันใช่ไหมคะทุกคน อืม อืม เราก็ซื้อของมาเยอะเกิน เราจะกินหมดไหมเนี่ยทุกคน ถ้า เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆ เอาไปแจกแล้วนะเนี่ย เอาไปให้กินแล้วนะเนี่ย ว้าว แซ่บมาก